ที่รักวันนี้เป็นวันสะบาโต วันแรกของโควิดใช่ไหมคะ เทศกาลโควิดของปีนี้ที่เราได้รับใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราเปิดโบสถ์ พี่น้องรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
เอเมน
เอเมนข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกคนรอคอยวันนี้ ข้าพเจ้าก็รอคอยนะคะถึงแม้จะมาสายนะคะพี่น้องที่รักฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า และข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกคนมีพระพรเอเมนไหมคะ เรามีพระพรถึงแม้ว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่พระเจ้าก็ให้เรามีพระพร ไม่เคยขาดเอเมนไหมคะพี่น้องที่รักข้าพเจ้าขออนุญาตขอบคุณพระเจ้าก่อนเนาะค่ะเนาะข้าพเจ้าเมื่อเช้าข้าพเจ้าก็ฟัง
เอเมน
YouTube ฟังอะไรที่เขาสื่อสารเร็วๆนะ ขอบคุณพระเจ้า มีคนหนึ่งเขาแบ่งปันเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซู เขาว่าชีวิตของเขานั้นสมบูรณ์ ตั้งแต่เขาเชื่อพระเจ้ามาก่อนเชื่อพระเจ้าชีวิตของเขา
เพลงถวายทรัพย์ขอทรัพย์ติดส่งของมือพระคริสต์น่าจะมีอยู่
ก็ยังก็สมบูรณ์มาเชื่อพระเจ้าก็สมบูรณ์ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาก็เผชิญวิกฤตปัญหาด้านเศรษฐกิจอะไรเงี้ย เขาเจอแล้วเขาก็ เครียด ก็คือคิดมากจนเป็นโรคซึมเศร้าประมาณเนี้ย เขาเจอครั้งแรกใช่ไหมคะแต่ก่อนเขาแล้วเขาก็ ฟังเทศนาเขาไปโบสถ์เขาฟังเทศนาเขาคือช่วงโมเสสนำคนอิสราเอลใช่ไหมคะไป ผ่านถิ่นทุรกันดารประมาณ40 ปีอะไรประมาณเนี้ย แล้ว แต่คนโมเสสก็ยังไม่มั่นใจในพระเจ้าใช่ไหมคะเพราะพระเจ้าให้เขารับพระพรแต่ก็ยังต่อว่าพระเจ้าอยู่ โดยที่เขาไม่มองย้อนหลังว่า พระเจ้าอวยพรอะไรเขาบ้างที่ผ่านมาเหมือนชีวิตของข้าพเจ้าเองก็เหมือนกัน ข้าพเจ้าจะรู้สึกกังวลการงานที่อยู่ตรงหน้าโดยที่เราลืม ว่าครั้งหนึ่งเราผ่านมาได้ยังไงพระเจ้าอวยพรชีวิตของเราอย่างไรบ้างจนแม้กระทั่ง เราก็รับพระพรที่มาจากพระเจ้าจนเราเข้มแข็งในระดับหนึ่งแต่ก็ยังกังวลตามกระแสของโลกโดยลืมว่าพระเจ้าเคยอวยพรทำให้ข้าพเจ้าต้องย้อนกลับมามองและพิจารณาตัวเองกลับใจใหม่กลับใจใหม่กลับใจใหม่ แล้วก็เชื่อในพระเจ้าว่าสิ่งที่เราเจอนั้น เล็กน้อยใช่ไหมคะพี่น้องที่รักเล็กน้อยสำหรับที่มันผ่านมานั้นปัญหานั้นใหญ่กว่า ที่เราเจออยู่ณตอนนี้ใช่ไหมคะข้าพเจ้าแต่ก่อนข้าพเจ้าก่อนมาเชื่อพระเจ้าข้าพเจ้าก็เป็นคนเลี้ยงวัวเท้าขวางค่ะเป็นชาวนาเป็นคนเลี้ยงวัว เป็นแม่บ้าน ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสังคมคริสเตียนที่ทำให้ เรามีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็พัฒนาชีวิตโดยการพึ่งพาพระเจ้า อีก พระเจ้ามาที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะชีวิตของเพราะว่าทุกอย่างเป็นของพระเจ้าใช่ไหมคะที่เราได้ครอบครอง ก็ทำให้ ข้าพเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ก็เมื่อเช้าเมื่อวาน ด็อบเขาก็ไปฝึกงานใช่ไหมคะเขาบอกแม่มันกันดารมากเลยนะที่เขาอยู่น่ะ <laughs> มันอยู่บ้านนอกมันอยู่บ้านนอกมันอยู่นอกเมืองประมาณนี้แล้วเขาก็ต้องขี่รถไป สถานที่ฝึกงาน
ไม่มีที่ไหนกันดารเท่าภูสิงห์
ที่ภูสิงห์ไม่กันดารนะคะเขาบอกว่าที่โน่นกันดารกว่าเพราะว่าเขาต้องไปบุกเบิกประมาณเนี้ยเขาต้องไปบุกเบิกเขาต้องไปหาหอพักหอไปหาห้องเช่าไปหา อะไรที่ใกล้ใกล้กับที่ฝึกงานประมาณเนี้ย เขาบอกว่าเขาต้องการรถเขาบอกข้าพเจ้าก็บอกว่าทำยังไงเนาะใบขับขี่เขาก็ไม่มีอยู่
ขนาดนั้น
<laughs> ใบขับขี่เขาก็ไม่มีพ่อบ้านเขาบอกว่าต้องจ้างรถขนเขาบอก ต้องให้ส่งไปรษณีย์ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ มีหลานอยู่ข้าพเจ้าคิดถึงหลานข้าพเจ้าก็โทรหาเขาคุยติดต่อเขาว่าวันนี้วันอาทิตย์แฟนเขาต้องไปหาเขาประมาณนี้เขามีรถกระบะ จะรบกวนให้ไปขนมอเตอร์ไซค์ที่มอมาที่ฝึกงานให้หน่อยได้ไหมให้เป็นธุระให้ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าเขาก็ เรื่องนี้ก็ผ่านไปด้วยดีก็ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าก็บอกว่าขออนุญาตทั้งขาฝึกงานเสร็จแล้วก็ไปส่งที่มอด้วยนะรับผิดชอบให้น้าหน่อยประมาณนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องนี้ที่ผ่านไปก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ
ขากลับด้วย
เปรมนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าเปรมเขาก็เรียบร้อยแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะไปเป็นนักศึกษา เขาก็พยายามดูแลตัวเองดูแลชีวิตตัวเองระมัดระวังชีวิตตัวเองที่จะ ทำให้ชีวิตของเขานั้น ดีขึ้นดีขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าผ่านจุดนี้สำหรับครอบครัวข้าพเจ้าเชิญค่ะพี่น้องท่านต่อไปค่ะ เชิญค่ะมีไหมคะ